คุณกำลังฟัง SCB Academy Podcast นี่คือรายการ Udesign Design Style คุณ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ นี่คือรายการ Udesign ทาง SCB Academy Podcast ครับ กับผมก้าอรินทร์ครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในชื่อตอนที่ว่า ปลูก Soft Skill ในตัวคุณ เท่ากับเริ่มต้นพัฒนาทีมให้องค์กรครับ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Soft Skill นะครับ แล้วก็การพัฒนา Soft Skill ว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันก่อนนะครับ มีผลวิจัยจาก Carnegie Foundation นะครับ เขาบอกไว้ว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยมีปัจจัยมาจาก Technical Skill นะครับ หรือความสามารถเชิงอาชีพเนี่ยประมาณ 15% ซึ่งความสามารถเชิงอาชีพเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือความสามารถเฉพาะทางต่างๆนะครับที่เป็นความเชี่ยวชาญในอาชีพของเรานะครับ เช่น ความรู้ทางด้านบัญชี ความรู้ทางด้านสถิติ หรือความรู้ทางด้านวิศวกร หรือความรู้วิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่เป็น Technical เขาบอกไว้ว่าความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยมี 15% ใช้ Technical Skill แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นครับก็คือว่าอีกกว่า 85% ของความสำเร็จในอาชีพการงานของเราเนี่ยมันกลับไปขึ้นอยู่กับ Soft Skill ครับ เพราะ Soft Skill เนี่ยมันคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับผู้อื่นนะครับ หรือเป็นเรื่องของการ connecting ต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่า Soft Skill เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคนเรานะครับที่กำลังทำงานอยู่สำคัญไปถึงการร่วมกันทำงานเป็นทีมด้วยนะครับ มาลองขยายความกันสักนิดนึงนะครับว่า soft skill มันคืออะไร แล้วก็มันสำคัญอย่างไรครับ soft skill เนี่ยมันคือทักษะแล้วก็ความสามารถของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบๆตัวเราครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อการทำงาน ซึ่งเจ้า soft skill เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ครับมากกว่าทักษะด้านความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานต่างๆครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มีทักษะด้าน soft skill ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการใช้ชีวิตต่างๆ ได้ดีมากขึ้นนะครับ และเพื่อจะให้เห็นภาพเรื่องความสำคัญของ soft skill นะครับวันนี้ผมก็มีตัวอย่างเรื่องของ soft skill ที่สำคัญเนี่ยซึ่งมันมาจากผลสำรวจของ LinkedIn นะครับในปี 2020 เนี้ยว่าทั้งหมดเนี้ยคือ top 5 soft skills ที่บริษัทต่างๆ เขาต้องการนะครับ soft skill แรกนะครับก็คือ creativity skill หรือทักษะเรื่องความคิดสร้างสรรค์ครับ ซึ่งทักษะเนี้ยจะช่วยทำให้งานของเราเนี่ยมีคุณค่า แล้วก็มีความแตกต่างกว่างานของคนอื่นๆ รวมทั้งช่วยในการที่เราจะมองเห็นภาพรวมของงานที่เรากำลังจะทำเนี่ยได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้า creativity skill เนี่ยยังช่วยให้เราสามารถตั้งคำถาม แล้วก็ตอบโจทย์ของงานต่างๆ ได้อย่างตรงจุดครับ ทักษะที่2นะครับจากผลสำรวจของ LinkedIn นะครับ ทักษะที่ 2 ก็คือ persuasion skill หรือทักษะการโน้มน้าวแล้วก็การจูงใจครับ ทักษะนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อความเชื่อ ความรู้สึก เชื่อมโยงไปถึงการจูงใจให้ผู้อื่นยอมรับความคิดของเรา หรือให้การร่วมมือในการทำงานกับเรานะครับ อันนี้คือ persuasion skill ทักษะในการโน้มน้าวแล้วก็การจูงใจ ทักษะที่ 3 จากการสำรวจนะครับที่มีความสำคัญก็คือ collaboration skill หรือทักษะการทำงานประสานความร่วมมือครับ ทักษะนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำงานข้ามทีม ข้ามสายงาน รวมไปถึงความสามารถในการสื่อสารกับผู้ร่วมงานใหม่ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ร่วมงานที่เรายังไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน แต่เพิ่งมาเจอกัน เราก็มีทักษะนี้ในการสื่อสารให้ผู้ร่วมงานใหม่ๆ ข้ามสายงานกันเนี่ยให้เข้าใจแล้วก็ยอมรับความแตกต่างได้ แล้วก็สามารถทำงานกันเป็นทีมได้ อันนี้เรียกว่า collaboration skill ทักษะที่4นะครับก็คือ adaptability skill หรือทักษะด้านการปรับตัวครับ เป็นทักษะที่ทำให้เราสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ทักษะที่ 5 ก็คือ emotional intelligence หรือ EI ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือความฉลาดทางอารมณ์นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ผู้นำเนี่ยหรือผู้ที่เป็น leader ของทีมเนี่ยต้องมีมันคือความสามารถในการรับรู้ ความเข้าใจแล้วก็การควบคุมอารมณ์ของตนเองและผู้อื่นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดของมันยิบย่อยลงไปอีกนะครับ แต่โดยสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยคือ 5 soft skill ที่สำคัญที่สุดที่เป็นที่ต้องการขององค์กรในยุคปัจจุบัน องค์กรต่างๆ ก็กำลังอยู่ในการปรับตัวครั้งใหญ่นะครับ จากสถานการณ์รายล้อมต่างๆ ที่เราทราบกันอยู่ มาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆ ท่านก็คงสงสัยแล้วว่า แล้วในที่ทำงานที่เราทำงานอยู่เนี่ย เราจะเพิ่มหรือเราจะสร้าง soft skill ขึ้นมาได้อย่างไรนะครับทำอย่างไรเราถึงจะพัฒนาความสามารถในการมี soft skill เพิ่มขึ้นมาได้ ซึ่งแน่นอนว่า soft skill เนี่ยมันคือทักษะครับ แต่มันไม่สามารถเรียนได้ แต่มันเริ่มต้นได้จากการฝึกฝนอย่างมีความเข้าใจครับ แล้วก็เมื่อคุณตั้งใจที่จะพัฒนามันเนี่ย มันก็เป็นการฝึกพัฒนา soft skill ไปพร้อมๆ กับการทำงานจริงๆนะครับ เป็นการ work แล้วก็ learn นะครับ ก็คือ work and learn ไปพร้อมๆกัน มันก็จะเป็นการพัฒนาตัวเอง มันต้องเริ่มต้นจากการเปิดใจที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ข่าวดีครับ ล่าสุดเนี่ยมีตัวช่วยในการพัฒนา soft skill ให้เพิ่มขึ้นได้ครับ ด้วยวิธีการที่น่าสนใจวิธีการหนึ่ง อันนี้เป็นผลงานวิจัยจาก Harvard นะครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับ Harvard เปิดเผยออกมาครับว่า การพัฒนาด้าน soft skill เนี่ยสามารถพัฒนาได้ด้วยการอ่านนิยายครับ ฟังไม่ผิดครับ อ่านนิยายเนี่ยสามารถพัฒนา soft skill ได้ครับ โดยรายละเอียดของงานวิจัยเนี่ยเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับ เขาบอกไว้ว่าสิ่งที่คุณจะได้จากการอ่านนิยายเนี่ยก็คือการจินตนาการครับ จินตนาการไปถึงตัวละครเรื่องราวแล้วก็พล็อตในบทประพันธ์รวมถึงฉากที่เกิดเหตุ โดยผู้เขียนนิยายเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องเนี่ยโดยการเชื่อมโยงองค์ประกอบข้างต้นทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องราวครับ ในการอ่านนิยายเนี่ยครับเรื่องราวในนิยายเนี่ยก็มักจะนำพาคุณผู้อ่านเนี่ยเข้าไปพบกับสถานการณ์ที่มันตัดสินใจได้ยากๆครับ แล้วก็ในสถานการณ์ที่มันหลากหลายผู้อ่านก็จะมองเห็นตัวละครเนี่ยเขาต้องตัดสินใจเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าเราลองเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย ในหลายๆสถานการณ์นะครับถ้าเราตัดเรื่องอารมณ์ทิ้งไปเลย เราก็อาจจะตัดสินใจได้แบบง่ายๆเลยว่าสิ่งที่ตัวละครตัวนั้นทำเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดนะครับถ้าตัดเรื่องอารมณ์ไปทำแบบเนี้ยไม่ถูกต้องแน่ๆผิด เช่นตัวละครตัวนั้นเนี่ยปกปิดความจริงบางอย่างกับใครสักคนก็ผิดแล้วก็คือไม่ยอมบอกความจริง หรือการที่ตัวละครเนี่ยไปฝ่าฝืนกฎขององค์กรซึ่งในนิยายเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆนะครับ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆนะอย่างเงี้ยก็ผิดแล้วเพราะว่าไปฝ่าฝืนกฎก็ไม่ถูก ทั้งหมดนี้ผมกำลังอธิบายถึงโครงสร้างของนิยายอยู่นะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแต่ผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าเราตัดเรื่องอารมณ์ออกไปเอาแต่เรื่องความถูกกับความผิดเนี่ยสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยชัดเจนเลยว่าตัวละครน่ะทำผิดแน่ๆแต่ในสถานการณ์เดียวกันไม่น่าเชื่อนะครับสถานการณ์เดียวกันเรื่องราวเดียวกันถ้าเราไม่ตัดเรื่องอารมณ์แต่เราได้เรียนรู้เรื่องความคิดแรงกดดันต่างๆของตัวละครภูมิหลังของตัวละคร นิสัยของตัวละคร อารมณ์ที่แปรผันไปของตัวละครเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ตัวละครในนิยายอ่ะเขาถูกกระทำมาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขา เรียกว่าพออ่านนิยายแล้วก็เริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้น ก็อาจจะเกิดความคิดใหม่ๆครับว่าสิ่งที่ตัวละครทำไปนั้นอย่างเช่นการปกปิดความจริงบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่มีอารมณ์เราก็จะบอกว่าไม่ถูกต้อง แต่พอเรารู้ภูมิหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าสิ่งที่ตัวละครทำลงไปนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลในแบบของเขาครับ ข้อได้เปรียบของการที่เป็นงานเขียนในรูปแบบนิยายเนี่ย ก็เพราะว่านิยายเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างครับให้ท่านผู้อ่านเนี่ยได้ใช้ความคิดได้จินตนาการได้วิเคราะห์การตัดสินใจของตัวละครด้วยตัวของคุณเองครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของตัวละครในนิยายเนี่ยก็เลยกลายเป็นมีนิยามว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดซึ่งส่งผลให้เราไม่เกิดการปิดกั้นการรับรู้ข้อมูลครับ นิยายเนี่ยทำให้เราตัดสินใจช้าลงแล้วก็เปิดใจกว้างขึ้นในการรับรู้แล้วก็มองหาข้อมูลประกอบต่างๆรวมทั้งมองไปให้เห็นถึงแรงจูงใจของการเดินหน้าไปตามท้องเรื่องต่างๆที่ผู้เขียนนิยายเขาบรรจงร้อยเรียงขึ้นมา ด้วยเหตุผลทั้งหมดนะครับ มันทำให้การอ่านนิยายเนี่ยส่งผลต่อการพัฒนาความเฉียบคมในเรื่องของอารมณ์มากขึ้นครับ แล้วก็ช่วยพัฒนาความไวในการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่น นิยายจึงกลายเป็นการอ่านเพื่อพัฒนาความสามารถทางด้านอารมณ์ครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ นิยายเนี่ยจะสอนให้คุณมองเห็นเบื้องหลังของการตัดสินใจของตัวละครครับว่าตัวละครเหล่านั้นมีแรงจูงใจอะไรที่ต้องตัดสินใจทำเช่นนั้น นิยายเนี่ยเดินเรื่องด้วยการใช้เทคนิคของการค่อยๆเพิ่มปริมาณข้อมูล เพิ่มตัวละคร เพิ่มสถานการณ์ที่บีบคั้นลงไป เรื่องราวสถานการณ์ในเรื่องนั้นก็จะค่อยๆเปลี่ยนความคิดของเรา แล้วก็ไม่ยอมให้คำตอบกับเราง่ายๆเลยครับ เพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาต้องชักนำเราให้ติดตามเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นนั้นต่อไป นิยายจึงกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีคำตอบง่ายๆอยู่ในนั้นครับ แต่มันชวนให้เรามองเห็นมุมมองในแต่ละด้าน เพื่อให้ได้พัฒนาความคิด แล้วก็สร้างอารมณ์ร่วม นวนิยายที่มีพลังเนี่ยก็จะทำให้เราคิดได้หลายๆมุมครับ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องเดียวกัน คำคำนี้ก็เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยมากๆนะครับ ก็คือว่าชีวิตมันก็เหมือนดังนิยายครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้อ่านนิยายมากขึ้น ก็เท่ากับว่าเราได้เดินทางไปศึกษาชีวิตในด้านที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยรับรู้ในชีวิตจริง อย่างเช่น นิยายสืบสวนครับทำให้เราเห็นมุมมองของผู้ล่า แล้วก็ผู้ถูกล่า เห็นมุมมองของผู้ถูกกระทำแล้วก็ผู้กระทำ แล้วก็แน่นอนครับได้เห็นการตัดสินใจในการเดินหน้าตามความเชื่อต่างๆ ที่มันไกลออกไปจากชีวิตจริงของเราครับ การอ่านนิยายเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นกรณีศึกษาครับ แล้วก็เห็นเงื่อนไขการตัดสินใจในรูปแบบต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเจอกับเรื่องจริงๆนะครับ แต่เราสามารถฝึกฝนได้ด้วยการมองเห็นผ่านตัวละคร แล้วก็เรื่องราวการตัดสินใจของตัวละครในนิยายเรื่องนั้นๆครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจากผลการวิจัยเนี่ยมันสามารถส่งผลต่อการพัฒนา soft skill ได้ มันช่วยให้เรามี soft skill เพิ่มขึ้น เพราะทำให้เราเกิดความรู้สึกของการไม่ด่วนที่จะตัดสินใจตัดสินผู้อื่น ไม่น่าเชื่อครับว่ามันสามารถพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์เพิ่มขึ้นได้ด้วยครับ ถ้าจะลองให้ยกตัวอย่างอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ รูปแบบนิยายต่างๆที่พัฒนา soft skill นิยายเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นแรงบันดาลใจจากภายในครับ เห็นความมุ่งมั่น เห็นการทำงานเป็นทีม เห็นการเข้าใจผู้อื่น เห็นการใช้ creativity skill หรือทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ ได้เรียนรู้การใช้ persuasion skill หรือทักษะการโน้มน้าวจูงใจนะครับ ในนิยายสืบสวนสอบสวนเนี่ยมีการใช้ทักษะเรื่อง collaboration skill เป็นการทำงานประสานความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานข้ามทีม ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ กับนักโบราณคดี หรือการทำงานข้ามสายงานระหว่างหมอที่ทำงานร่วมกับสายสืบ รวมไปถึงความสามารถในการสื่อสารกับผู้ร่วมงานใหม่ๆนะครับ เพราะว่านิยายมันก็เดินหน้าไปก็จะไปเจอคนใหม่ๆ ก็กลายเป็นว่าสามารถไปเสริมทักษะการด้านการสื่อสาร หรือรวมทั้งการยอมรับความต่าง แล้วก็เพิ่มเติมแม้กระทั่งทักษะเรื่อง adaptability skill หรือทักษะเรื่องการปรับตัวต่างๆ เพราะตัวละครในนิยายก็ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อย่างรวดเร็วนะครับ นิยายสืบสวนสอบสวนเนี่ยสร้างความน่าติดตามด้วยการปล่อยข้อมูลทีละนิดทีละน้อย ซึ่งมันทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้ใช้ความคิด ได้คิดวิเคราะห์ แล้วก็ไม่ด่วนสรุป เป็นการพัฒนารูปแบบการคิดวิเคราะห์แบบ critical thinking ไปพร้อมๆกับการดำเนินเรื่องราว ความสนุกสนานของนิยาย และก็แน่นอนครับ มันต้องต่อสู้กับการตัดสินใจที่ ทั้งเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ไม่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งมันก็จะช่วยส่งเสริม EI หรือ Emotional Intelligence ได้เป็นอย่างดีครับ เมื่อฟังมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ว่า นิยายมันเป็นเรื่องแต่งขึ้น เรื่องที่นิยายมันแต่งขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันอาจจะทำให้เกิดข้อมูลผิดๆได้หรือเปล่านะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเรามาลองดูกันจริงๆเนี่ยนิยายชั้นดีนะครับนิยาย bestseller ชั้นดีหลาย ๆ เรื่องเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยผู้เขียนนิยายหรือผู้ประพันธ์เนี่ยเขาก็ค้นคว้าหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำเรื่องจริงเนี่ยมาประกอบกันขึ้นเป็นเรื่องราวนะครับ นักเขียนนิยายเก่งๆ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างอย่างไมเคิลคริสตันนะครับ คุณไมเคิลเนี่ยมีดีกรีจบแพทยศาสตร์จากฮาร์วาร์ดนะครับแล้วก็โด่งดังจากงานเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ แล้วก็งานเขียนเชิงเทคโนโลยีระทึกขวัญ ได้รับการดัดแปลงเป็นบทละคร แล้วก็บทภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์มากมายเลยนะครับ ที่โด่งดังที่สุดก็เป็นนิยายเรื่อง Jurassic Park หรือ The Lost World ก็คือ Jurassic Park ภาคต่อมานะฮะ แล้วก็ซีรีส์ที่โด่งดังก็คือ ER ซึ่งเป็นซีรีส์ในห้องฉุกเฉิน อีกนักเขียนนวนิยายที่โด่งดังจากเรื่อง The Firm หรือ The Client อย่างจอห์นกริชแฮมนะครับ ถ้าเราไปดูประวัติเนี่ยก็จะพบว่า คุณกริชแฮมเนี่ยเขาเรียนจบด้านบัญชีแล้วก็นิติศาสตร์นะครับ เริ่มต้นทำงานด้านทนายความ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญา จนได้รับเลือกเป็นผู้แทนของรัฐมิสซิสซิปปีในปี 1983 นะครับ แล้วก็ลาออกในปี 1990 ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้นเขียนนิยายเรื่องแรกนะครับ คือเรื่อง A Time to Kill นะฮะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง ๆ และใช้เวลานานถึง 3 ปีนะครับ กว่าที่หนังสือเล่มนี้ก็เขียนเสร็จ แล้วก็จอห์นกิชแฮมเนี่ย ได้รับการนิยามว่าเป็นนักเขียนนิยาย แนวอาชญากรรม ตื่นเต้นระทึกขวัญ แล้วก็ให้ความรู้เชิงกฎหมาย แล้วก็กระบวนการยุติธรรม แล้วก็แน่นอนมียอดขายได้มากกว่า 200 ล้านเล่มทั่วโลกเลยครับ อีกตัวอย่างนึงครับ คนนี้เป็นคนที่เราคุ้นแล้วก็รู้จักกันเลยครับก็คือนักเขียนคนดังอย่างแดนบราวน์นะฮะ ผู้เขียนนิยายระดับโลกหลายๆเรื่องนะฮะอย่างเช่น ดาวินชีโค้ดแดนบราวน์เนี่ยเขาก็เรียนรู้เรื่องต่างๆเนี่ยจากความสนใจครับเรียนรู้อย่างจริงจังจากการอ่านแล้วก็การศึกษาค้นคว้าอย่างหนักนะฮะ นิยายของเขาเนี่ยเขาเขียนมาจากข้อเท็จจริงทางด้านประวัติศาสตร์ศาสนาแล้วก็ศิลปะ โดยเอามาร้อยเรียงนะฮะจนเป็นเรื่องราวที่ตื่นเต้นได้ และถ้าเราลองไปดูประวัติของแดนบราวน์เนี่ยก็จะพบว่าแดนบราวน์เนี่ยเป็นลูกชายของศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์มีรางวัลระดับ Presidential Award นะครับ ตัวเขาเองก็เป็นศิลปินเป็นนักดนตรีอาชีพนะฮะบรรยากาศในครอบครัวของเขาเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาด้วยการซึมซับหลักปรัชญาที่ขัดแย้งกันระหว่างวิทยาศาสตร์แล้วก็ศาสนาแล้วก็ศิลปะ เรียกว่าเป็นการผสมผสานแรงบันดาลใจในการเขียน ก็อย่าแปลกใจนะครับที่แดนบราวน์จะเขียนเรื่องราวอย่าง Angel and Demons ซึ่งเป็นนิยายที่แสดงถึงความเชื่อที่ขัดแย้งกันระหว่างวิทยาศาสตร์และก็ศาสนา เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแลบฟิสิกส์ในสวิตและก็นครวาติกันนะครับได้อย่างสนุกสนานแล้วก็เร้าใจนะฮะ ขยายความอีกนิดนึงนะครับแดนบราวน์นี่เริ่มต้นผลงานซีรีส์สืบสวนสอบสวนเนี่ยทางสัญลักษณ์วิทยาด้วยการมีตัวเอกชื่อศาสตราจารย์โรเบิร์ตแลงดอนนะครับซึ่งพอเราพูดถึงศาสตราจารย์โรเบิร์ตแลงดอนเนี่ย ก็จะนึกถึงหน้าพระเอกทอมแฮงค์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่เก่งกาจเรื่องศิลปะเข้าใจในเรื่องปรัชญาของศาสนาแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการถอดรหัสสัญลักษณ์ต่างๆและในชีวิตจริงของแดนบราวน์นะครับก็ มีแรงเสริมอีกหนึ่งแรงก็คือภรรยาของคุณแดนบราวน์เนี่ยเป็นถึงผู้อำนวยการแผนกพัฒนาศิลปินของวิทยาลัยนะครับเป็นทั้งคนรักศิลปะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะ ก็ช่วยค้นคว้าหามิติใหม่ในการตีความศิลปะในนิยามใหม่ๆก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่โด่งดังครับอย่างรหัสลับดาวินชีหรือดาวินชีโค้ดนะฮะที่มียอดขายกว่า84ล้านเล่มทั่วโลก หรือเทวากับซาตานหรือ Angel and Demon แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเรื่องสารลับที่สาบสูญนะครับหรือ The Lost Symbol ซึ่งถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังแล้วก็ประทับใจใครต่อใครหลายคนนะครับเป็นภาพยนตร์ในดวงใจ ตัวอย่างที่น่าสนใจล่าสุดนะครับในมุมมองที่นิยายเนี่ยสามารถพัฒนา soft skill ได้เนี่ย มีคนนำเรื่องนี้ไปใช้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับก็คือมีเรือนจำที่ประเทศบราซิลครับเขาได้ออกแบบริเริ่มโครงการโปรแกรมลดโทษสำหรับนักโทษที่อ่านหนังสือครับ ทำยังไงครับ เขาจะมีหนังสือเนี่ยให้นักโทษได้อ่านนะครับก็คือหนังสือประเภทนิยาย วรรณกรรมคลาสสิก ปรัชญาแล้วก็วิทยาศาสตร์ครับโดยในเงื่อนไขของโปรแกรมลดโทษเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่า นักโทษที่เข้าร่วมโครงการลดโทษเนี่ยเมื่อนักโทษอ่านหนังสือจบหนึ่งเล่ม แล้วเขียนเรียงความเกี่ยวข้องกับหนังสือเรื่องนั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ให้นำมาส่งครับ ในเรียงความนั้นเนี่ยก็ต้องแสดงว่าได้อ่านแล้วก็เข้าใจในเนื้อหาเล่มนั้นจริงๆ เมื่ออ่านจบครบ1เล่มเนี่ยทางเรือนจำเนี่ยจะลดวันลงโทษลงให้4วันครับ อ่าน1เล่มเขียนเรียงความเรียบร้อยลดโทษได้4วัน ซึ่งคนที่คิดโปรแกรมเนี้ย หรือกรมราชทัณฑ์ของบราซิลเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายมันไม่ใช่เรื่องของการลดโทษครับ ทางเรือนจำเนี่ย มีความต้องการให้เนื้อหาในหนังสือเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนความคิดของนักโทษครับ เขามีความเชื่อว่าหนังสือเหล่านี้มันสามารถช่วยพัฒนา soft skill แล้วก็ EI หรือ Emotional Intelligence ทำให้พวกเขาหรือนักโทษเนี่ยได้รับแนวคิดใหม่ๆครับรวมทั้งมีมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตที่ได้จากการอ่านแล้วก็การเขียนครับ มันจะช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวออกสู่สังคมครับแล้วก็มองโลกได้กว้างขึ้น นอกจากนี้ก็ยังช่วยพัฒนาความฉลาดของเรื่องอารมณ์นะฮะแม้ว่าจะอยู่ในเรือนจำเนี่ยแน่นอนว่าความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญช่วยให้เขามีความสามารถในการปรับตัวเมื่อพ้นโทษออกไปครับ มีอีกหลายตัวอย่างเลยนะครับที่ CEO บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขายินดีที่จะจัดหานิยายเนี่ยมาให้พนักงานได้อ่านครับ โดยองค์กรเหล่านี้เนี่ยก็ริเริ่มให้มีมุมนักอ่านครับตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับก็มีคุณมาวินไลเล่ CEO ของ Enpro Industry ครับ Enpro Industry เนี่ยเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำเรื่องพลังงานแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็เทคโนโลยีการขนส่งยานยนต์ขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับ โดย Enpro Industry เนี่ยร่วมกับ Book at Work ครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระในการพัฒนาการเรียนรู้ให้กับองค์กรขนาดใหญ่เนี่ย Book at Work เนี่ยเขาสรุปไปว่าอย่างนี้ครับ ในทุกวันนี้องค์กรขนาดใหญ่ ต้องการการทำงานที่มีการสื่อสารแล้วก็การร่วมมือกันข้ามสายงานเยอะมากขึ้นครับ ซึ่งมันจะช่วยให้การพัฒนานวัตกรรมต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ว่าองค์กรขนาดใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีการทำงานโดยใช้ระบบดิจิตอลเยอะครับ ดิจิตอลเนี่ยมันทำให้เราห่างเหินครับมันทำให้เราสูญเสียโอกาสในการสร้างการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับเราได้แต่ส่งอีเมลถึงกันคนทำงานบางคนไม่เคยเห็นหน้ากันครับเห็นแต่อีเมล มันขาดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ความคิดต่างๆในมุมอื่นๆของเพื่อนร่วมงาน มันขาดเรื่องของชีวิตครับ เราได้คุยกันแต่เรื่องงานผ่านระบบดิจิทัลแต่เราไม่เคยพูดคุยกันเรื่องของการใช้ชีวิตครับ ซึ่งการพูดคุยในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นการส่งต่อการเรียนรู้ทางด้านอารมณ์จากคนสู่คนครับ Book at Work เนี่ยเขาก็เลยร่วมออกแบบโครงการแบบนี้กับบริษัทโดยจัดมุมอ่านหนังสือให้กับพนักงานนะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดจากการอ่านนะครับ มีงานสัมมนาขนาดเล็กแล้วก็เพิ่มเติมด้วยกิจกรรมพูดคุยหัวข้อต่างๆแลกเปลี่ยนกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อโครงการนี้ทำขึ้นคุณ CEO เนี่ยก็ออกมาการันตีเลยครับว่า การที่ Book at Work จัดโครงการแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันได้ช่วยเพิ่มความสามารถของการทำงานเป็นทีมครับแล้วก็เพิ่มการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับเหมือนกับว่าคนเนี่ยได้พูดคุยกันมากขึ้นได้สื่อสารกันมากขึ้นก็เกิดทักษะ เริ่มต้นจากการพูดคุยในเรื่องของชีวิต และมันก็ช่วยพัฒนาการสื่อสารในการทำงานเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ และแนวคิดแบบนี้เนี่ย ก็เริ่มถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหลายๆกิจกรรมในหลายๆองค์กรนะครับ จากประสบการณ์ตรงที่ผมเคยได้นำมาประยุกต์ใช้กับในหลายๆหลักสูตรที่ผมไปดูแลนะครับมันก็สามารถสร้างสรรค์ออกมาเป็นกิจกรรมหลายแบบได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Stand Up Talking ครับในทุกเช้าวันศุกร์นะครับเราก็ชวนคนในแผนกของเราลุกขึ้นมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตให้แต่ละคนในส่วนงานของเราเนี่ยลุกขึ้นมาเล่าเรื่องราว ในชีวิตของเขาครับที่น่าสนใจนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ Life Storytelling ก็คือเล่าเรื่องชีวิตการเดินทางของชีวิตของเขาประวัติการทำงานความประทับใจการเดินหน้ามาสู่การงานหรือจะเล่าเรื่องหนังสือที่เขาสนใจที่เขาชอบหรือการสร้างการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับเล่าเรื่องราวที่เราสนใจอาจจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายการใช้ชีวิตการทำกับข้าว แล้วก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้กัน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะกลายเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนา soft skill ให้เกิดขึ้นในทีมขนาดเล็กครับ แล้วพอทีมขนาดเล็กเนี่ยมี soft skill ที่ดีขึ้นมันก็จะช่วยขยายความไปถึงความแข็งแรงของการทำงานในภาพใหญ่มากขึ้นครับ ทั้งระดับแผนกระดับฝ่ายขององค์กร ต้องบอกเลยครับว่าวิธีการสร้างกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการอ่านหรือการได้เล่าเรื่องหรือการได้บอกเล่าเพิ่มการสื่อสารระหว่างกันโดยอาจจะเป็นจุดตั้งต้นจากการอ่านนิยายหรืออ่านเรื่องราวแล้วมาแชร์แลกเปลี่ยนกันเนี่ย บอกได้เลยครับว่ามันช่วยพัฒนา soft skill ได้ดีขึ้นจริงๆและมันจะช่วยทำให้งานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นได้อย่างแท้จริงเลยครับ ทั้งหมดนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ soft skill เนี่ยกลายเป็นนิยามใหม่ในการพัฒนาบุคลากรครับให้พร้อมสำหรับอนาคต ให้พร้อมสำหรับเหตุการณ์การพลิกผันต่างๆที่เราจะต้องพบเจอครับในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะ การส่งเสริมให้ทีมงานของเรามี soft skill ที่แข็งแรงครับ มันจะสอดรับกับการเตรียมความพร้อมของทีมงานของเราเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆจาก Udesign ทาง SCB Academy Podcast กับผมก้าอรินทร์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ